สวัสดีคนที่หลงมาดูนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะ วันนี้อยู่กับผม NilNeko ในเกม อ่า Warframe ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนี้ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผม ส่วนใครที่กดติดตามกันไว้แล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะ มันเป็นกำลังใจชั้นดีให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะฮะ ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า คอนเทนต์ในวันนี้นะผมจะเป็นการแชร์ build GlaivePrime นะฮะ ในสไตล์ของนินให้ทุกคนได้ไปลองปรับใช้กันดูนะ สำหรับ build ของ GlaivePrime ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม Augment ใส่เป็นอะไรก็ได้ครับผม Corrupt Charge เพิ่ม Initial Combo ลบ Combo Duration Gladiator Might Clear Mage Melee Elementalist เพิ่ม Status Damage Heavy Attack Wind Up Speed Killing Blow Melee Damage ตอน Heavy Attack แล้วก็ Heavy Attack Wind Up Speed Amalgam Organ Shatter Crit Damage Heavy Attack Wind Up Speed Sacrificial Steel Crit Chance Quick Return ทำให้กงจักรกลับเร็วขึ้นนะฮะ Pressure Point เพิ่ม Melee Damage สำหรับ Arcane นินใส่เป็น Duplicate นะครับผม ตอนติด base cri มันจะเบิ้ล damage ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็หลังจากที่เราติด cri เหลืองแล้วอ่ะ ไอฮิตที่สองอ่ะมันอาจจะเป็นเหลืองหรือส้มก็ได้นะครับผม ก็คือจะเป็นการเบิ้ล damage ไปเลยนะ แต่จำเป็นต้องเป็นอ่า cri เหลืองในฮิตแรกก่อนนะฮะ ส่วนวิธีการเล่น Glaive ใน build นี้นะผมก็จะเป็นการกด E ค้างนะฮะเพื่อเคลื่องออกไปแล้วก็กดเมาส์กลางเพื่อกดระเบิดนะฮะ มันจะการันตี slash เนาะ ต่อมาจะเป็นการ test GlaivePrime กับมอนประเภทต่างๆนะฮะ
If I may say, operator, your chosen Warframe.
Ready. Fight!
The raid is off to a successful start. When you are ready, go to extraction.
The longer you fight, the more successful we will be.
ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุน NilNeko สามารถ donate ได้นะครับผมหรือเป็นการเข้ามาช่วยเล่นอ่าให้ของในเกมหรือเป็นการให้คำแนะนำก็ได้วันนี้ขอตัวหนีไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้า Have a nice day ทุกคนไป